ถ้าจะให้เล่าว่า RelexSMILE คืออะไรอ่ะ ถ้าจะพูดคำคำเดียวเลยก็คือว่า สิ่งใหม่ของการรักษาสายตา ในยุคนี้ แต่สิ่งใหม่นั้นอ่ะมันมีรายละเอียดอะไรเดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดให้ดูนะคะ RelexSMILE เป็นสิ่งใหม่ ขยับ วิวัฒนาการจากเลสิกขึ้นมาแต่ก่อนที่เราจะเล่าให้ฟังว่า RelexSMILE คืออะไรเนี่ยนะคะจะต้องรู้จักคำสองคำนี้ก่อนเพื่อให้เดินเข้าไปเข้าใจ RelexSMILE ง่ายขึ้นคำคำแรกคือคำว่า lenticule lenticule คือรูปร่างลักษณะ ที่เราเจียระไนกระจกตา และรูปร่างลักษณะนั้นเนี่ยเป็นรูปร่างคล้ายๆจานบินคืออ้วนกลางแล้วก็ ขอบเนี่ยจะบางนะคะหรือเหมือนขนมก็ได้นะเหมือนขนมแพนเค้กก็ได้นี่เขาเรียกว่า lenticule กับคำที่สองที่สำคัญก็คือ extraction ที่แปลว่าดึงออกหรือเอาออกเพราะว่า RelexSMILE เนี่ย ก็จะประกอบด้วย2ขั้นตอนคือขั้นตอนที่1คือใช้เลเซอร์ สร้าง lenticule บนกระจกตาและขั้นตอนที่2คือ extraction ก็คือ ดึง lenticule ออก จากแผลเล็กๆเพราะคำว่า RelexSMIle ย่อมาจาก refractive ก็คือการรักษาสายตา lenticular ก็คือ lenticule และ extraction ก็คือดึง lenticule ออกนั่นเองจากกระจกตา จริงๆแล้วถ้ามามองกันเนี่ยมันก็คือการเสียเนื้อกระจกตาไปนะคะเพื่อให้รูปร่างเปลี่ยนแปลงคล้ายๆเลสิกแต่ว่าวิธีการทำนั้นล้ำกว่าเพราะสิ่งที่ใช้เลเซอร์ชนิดเดียวเป็น all in one laser และวิธีการก็ทำให้รบกวนกระจกตาน้อยแผลเล็กสิ่งที่ดีก็คือว่าตาแห้งน้อยเพราะว่า ตัวเลเซอร์นั้นเนี่ยพอแผลเล็กเนี่ยเขาก็ไปรบกวน corneal nerve หรือประสาทตาของกระจกตานั้นน้อย พอตาแห้งน้อยเนี่ยการดูแลตัวเองจะฟื้นตัวเร็วมากๆเลย และถ้าเราคิดตามนะแผลเล็กๆเนี่ยย่อมทำให้รูปร่างของกระจกตานั้นเนี่ยคงสภาพแข็งแรงคล้ายๆเดิมมากที่สุด นอกเหนือจากนั้นที่เป็นสิ่งที่เราอยากจะเลือกมันมากๆก็คือว่าการเกิดแสงจ้าในเวลากลางคืนน้อยเมื่อเทียบกับวิธีที่เปิดฝากระจกตาอันนี้ก็เป็นข้อดีใน RelexSMILE แน่นอนค่ะในดีก็มีเสียในเสียก็มีดีข้อเสียก็มีนิดนึงนะคะตรงที่ว่า RelexSMILE นั้นเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ใจร้อนมากๆเลยใจร้อนในที่นี้คือต้องการเห็นชัดว้าวตั้งแต่วันแรก สิ่งนี้อาจจะไม่เจอใน RelexSMILE เพราะว่าในช่วงแรกๆอาจจะยังมีหมอกอยู่ หมอกเนี่ยจะเกิดประมาณ 3-4 วัน จากนั้นเนี่ยการมองเห็นจะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆในทุกครั้งที่มาหานะคะ การทำ RelexSMILE เนื่องจากว่ามีการทำ2ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือทำสร้าง lenticule ด้วยเลเซอร์ และขั้นตอนที่2คือดึงเขาออกมา เราจะจ้องตรงไหนนะ ตอนที่ทำ lenticule เราจะลืมตาสองข้างแล้วจ้องไฟสีเขียวไว้ตลอดเลย พอยท์ที่สำคัญคือไฟเขียวอันเนี้ย มันจะมีช่วงเวลาที่ไฟเขียวหายไป หมอจะเน้นย้ำเลยว่าตอนไฟเขียวหายไปอ่ะอย่าไปกรอกตาตามหาเขา เพราะในช่วงที่เราสร้าง lenticule เราอยากให้ตานิ่งที่สุด เราจ้องไฟเขียวเราลืมตาสองข้าง พอไฟเขียวหายไปเราอยู่จุดเดิมจุดเดียวที่เดิม ตอนทำ lenticule ใช้เวลาแค่ครึ่งนาทีเอง พอตอนขั้นตอนที่2ก็ลืมตาสองข้างแล้วมองไฟสีขาว หมอจะค่อยๆใช้มือของหมอและเครื่องมือเนี่ยในการคีบ lenticule ออกมาผ่านแผล2มิลลิเมตรนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้คือตาจะขยับ เพราะว่าเครื่องมือเนี่ยมันเข้าไปทำงานในตา แนะนำว่าลืมตาสองข้าง ถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องไปมองตามไฟ เมื่อเรากรอกตามแป๊บหนึ่งแล้วให้กลับมาที่ไฟขาวที่เดิมจุดแรกจุดเดียว อันนี้เป็นคำแนะนำในการจ้อง การทำ RelexSMILE ใช้เวลาสั้นแป๊บเดียวเลย และในขณะเดียวกันพอทำเสร็จแล้วเราจะปิด Eye Shield ให้ คืนแรกคาถาเดียวกันกับทุกวิธีคือนอน ถ้าเรานอนได้ดีเนี่ยคนที่ทำมาทุกคนเลยมาเล่าให้ฟังเลยว่าวันรุ่งขึ้นเขาดีขึ้นไว พอรุ่งขึ้นก่อนมาพบกันก็อาจจะหยอดน้ำตาเทียมทีหน่อยในวันแรกก่อนที่จะมาเจอกัน เพื่อทำให้สบายตาขึ้น ระคายเคืองน้อยลง ในคืนแรกที่มีน้ำตาไหลมีความระคายเคืองก็ไม่ต้องตกใจ พยายามนอนให้ได้ ในคนที่นอนยากอาจจะใช้ยานอนหลับช่วย วันแรกเราก็จะมาดูแผลกันว่าแผลโอเคหรือเปล่านะคะ มีการอักเสบมากน้อยแค่ไหน เราจะขออนุญาตให้ เลี่ยงน้ำงดน้ำเนี่ยประมาณ 5 วันนะคะ การล้างหน้าการสระผมอย่าเพิ่งทำ การเล่นกีฬาที่มีเหงื่อเข้าตานะ ขอให้งดประมาณ 5 วัน นอกเหนือจากนั้นก็คืออาหารที่มีควันเยอะๆ หรือการโดนฝุ่นควัน พอวันที่ 6 ค่ะ มาดูแผลแล้วแผลโอเคนะ ก็จะล้างหน้าสระผมได้ แต่งตาได้ เหงื่อเข้าตาได้ เล่นกีฬาได้ และรับประทานอะไรได้ทุกอย่าง จากนั้นเราจะมาดูค่าสายตากันหลัง 1 เดือนนะคะ RelexSMILE อย่างที่หมอบอกว่าไม่เหมาะกับคนใจร้อนนั้น ถ้าสมมติว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องเติมเลเซอร์เพิ่ม อยากจะให้ชัดขึ้นมีค่าสายตาเหลือ เราจะต้องรอให้ได้ถึงประมาณ 6 เดือน เพราะว่ากว่าตาจะนิ่งคงที่มากๆนั้นใน RelexSMILE ก็ใช้เวลา 6 เดือนนั่นเอง นะคะ วิธีการใหม่นี้ก็เป็นวิธีการที่จะว่าไปแล้วเนี่ยเปลี่ยนการทำงาน ในปัจจุบัน RelexSMILE ก็มีความนิยมมาก เพราะฉะนั้น ถ้าคุณรู้จักคำว่า lenticule เพิ่มขึ้น ถ้าคุณรู้จักคำว่า extraction เพิ่มขึ้น คุณก็ล้ำนำสมัยแล้วล่ะ เพราะว่าคุณรู้จัก RelexSMILE อย่างถูกต้องว่าประกอบด้วย 2 ขั้นตอนนั่นเอง คือทำ lenticule และดึง lenticule ออกจากตา เรารู้จัก RelexSMILE ถูกต้องกันหรือยังคะตอนนี้